ฝากโปรไฟล์นิดนึงเผื่อแบบเอ้ยมีคนแบบเอ้ยแบบสนใจแบบ
อาจจะเจอในหนังโป๊ก็ได้พี่
S พันปี16สีทำไมมันเจ็บจังเลยอะแบบว่าขับสีนี้คือมึงห้ามมีเด็กเลย แล้วผมถามนิดนึงนะไฟหน้าหายไปไหน
ไฟหน้า
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมกล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะทุกคนก็แบบว่าตอนนี้ใช้มือแบบถือกล้องเลยนะครับไม่มีการสั่นนะก็วันนี้เราจะมาหารุ่นน้องที่ม.กรุงเทพนิดนึงเพราะว่าแบบ มาหาน้องแบบว่าคือผมมาเรียนม.กรุงเทพนะแบบว่าเป็นศิษย์เก่าม.กรุงเทพนะทุกคนก็เลยแบบว่าเอ้ยวันนี้น้องแบบเรียนม.กรุงเทพเฟรชชี่ปีหนึ่งเลยนะครับก็เลยแบบว่าจะมาแบบคุยกับน้องมารีวิวรถน้องนิดนึงนะว่าแบบเอ้ยน้องเขาเป็นเฟรชชี่คณะอะไรอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอดูกันตอนถึงม.กรุงเทพจริงๆถึงแล้วล่ะมาอัดให้ดูนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องของผมนะครับเฟรชชี่ปีหนึ่งหน้าตาเป็นไงนะลูกครึ่งด้วยนะครับ กับอีกคนนึงครับ S พันนะแบบสุดจัดประหลัดบอกเหมือนกันเดี๋ยวรอดู รอเจอกันที่ม.กรุงเทพจ้าป้าย เอาละครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราก็ถึงที่ม.กรุงเทพแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็มาเจอกับน้องๆนะฮะที่แบบว่าอยู่ที่ม.กรุงเทพแบบว่าเป็นเรียนแบบเฟชชี่นะเฟชชี่เปล่าวะใช่เฟชชี่ป่ะ <laughs> ใช่ใช่ป่ะก็แบบว่ามาหาน้องๆแบบว่าขับ Bigbike เหมือนกันแล้วเขาก็รู้จักเราเหมือนกันนะครับก็เลยแบบว่าแวะมาหานิดนึงพอดีมาแถวนี้นะครับแล้วก็จะมารีวิวรถหนึ่งคันให้ทุกคนได้ดูด้วยแล้วก็แบบมีเพื่อนๆเขานะที่แบบผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าโอ้โหแบบ
สวัสดีครับ
บอยแบนด์ทั้ง3นะครับทุกคนนี่อย่างหล่อนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อนิ้งครับ
นิ้งใช่ไหมฮะ
อ่า ครับผม
ฮะเฟชชี่ใช่ไหม
ใช่เฟรชชี่เพิ่งเข้าอ่ะจริงหน้าแก่
จริงไหมเนี่ย ไม่ได้ drop นะ
ไม่ได้ดรอปไม่ได้ดรอป
อ๋อ โอเคนี่ชื่ออะไรครับ
ไฮริสครับ
โอ้คนนี้โคตรหล่อเป็นดาราหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดาราไฮเลยนะ
ไม่ใช่ ไฮริชไฮริสก็ได้
ไฮริสเป็นคนประเทศอะไรครับ
ลูกครึ่งเยอรมันครับ
ลูกครึ่งเยอรมันอ๋อ
ใช่
ครับเป็นดาราหรือเปล่าครับบอกเลยบอกเลย
ไม่ใช่พี่ เป็น
แบบว่าฝากโปรไฟล์นิดนึงเผื่อแบบเอ้ยมีคนแบบเอ้ยแบบสนใจแบบอยากไปพาไปเข้ากล้อง
อาจจะเจอในหนังโป๊ก็ได้พี่
เคยถ่าย อ๋อเล่น Pornhub ปกติเล่น Pornhub อยู่
พูดเล่น
โอเคครับนี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
นนท์นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูรถกันหน่อยเดี๋ยวไปดูรถของไฮริสกับนิ้งก่อนดีกว่าว่า
ครับผม
ครับ
รถเขาเป็นไงนะแบบ ต้องถามก่อนว่าทุกคนเป็นเฟชชี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้แบบว่าเรามาหาศิษย์พี่มาหาศิษย์น้องอะไรอย่างงี้
ผมไม่ใช่เฟชชี่พี่
ใช่ใช่
อันนี้เฟชชี่เปล่า
ผมรอเรียนปีรอเรียนคณะใหม่
อันนี้กำลังเข้า
<laughs> กำลังเข้าใหม่เออ
นะครับอันนี้กำลังเข้าโอเค ZX6
ZX6 ไฟหายครับ
ZX6 ไฟหายนะครับคันนี้อีกคันหนึ่งรถอะไร
ดูเลย เอทันครับ
S พัน
ปี16ครับ
S พันปี16สีทำไมมันเจ็บจังเลยอะ
อ๋อไป
นะ
เอาของเขามาครับก็เอามาแปลงนิดหน่อย
แล้วตอนแรกเป็นสีนี้ป่ะ
ตอนแรก ที่ผมซื้อมามันเป็นสี safety bike อ่ะ
สีอะไรนะ
ครับสี safety bike จะเป็นของ BMW ที่เป็น เหมือนรหัส M อ่ะพี่
อ๋อ
อืมใช่ใช่ M Performance
อ่ะฮะ อ๋อนี่คือไม่รู้
ไม่รู้
คือเหมือนเป็นตัว performance
เอ้ยเออผมมีนี่เลยล็อกหน้าจอผมอันเก่าสว่างนี่จะเป็นสีนี้
ขาวๆเหรอ
ขาว
เฮ้ยสีนี้ไม่เคยเห็นนะสีมันเหมือนแบบสี tricolor ใช่ป่ะ
ไม่เหมือนพี่
คล้ายๆนะ
Safety Bike อ่ะเออพี่ไม่เคยเห็นเหรอ
คืออะไรวะ safety bike ไม่เคยเห็นมันคือ S พัน
S พันพี่ที่ไปเอาไว้เช็คสนามก่อนแบบมี
ที่
MotoGP หรือแข่งอะไรสักอย่างเขาจะเอาไว้ปิดท้าย
อ๋อเป็นเหมือนแบบพวกที่แบบว่าเวลารถเขาล้มแล้วจะออกแบบไป
ใช่ใช่พี่คืออย่างนั้นครับ
เหมือนพวก security
Security ใช่
อ่ะแล้วเราไปได้มาได้ไงอ่ะ
อ๋อไปซื้อเขามาครับมือสองครับ
อ๋อแต่คือมันเป็นรถ safety bike จริงๆหรือเปล่าหรือว่าไปทำลายมา
ไม่ ไปทำลายมาครับไม่น่ามีครับ
อ๋อไปทำลาย เหมือนรถที่อยู่แบบว่าคอยดูแลในสนามแบบว่า
ครับมันก็เท่อีกแบบหนึ่ง
แบบคนนำขบวนตอนออกตัวอะไรอย่างงี้ป่ะกูก็มั่วไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ครับใช่ มันเป็นแบบเหมือน test สนามก่อนไงพี่แบบ
อ่ะฮะ
เวลาให้นักแข่งลองสนามใช่ไหม
อ่า
ก็จะมีรถตรวจเช็คสนามด้วยประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะอ๋อก็คือตอนแรกเป็นลายนั้น
ใช่
แล้วทำไมอยู่ดีมาเป็นลายนี้
อ๋อเบื่อครับพี่
เบื่อ
เบื่อลายนั้นแล้วมันเก่าแล้วด้วยแหละครับ
แล้วลายนี้คือแบบคอนเซปต์เราเป็นยังไงทำไมถึงมาเป็นลายนี้
ส่วนตัวชอบ Ducati Superleggera อยู่แล้วด้วยครับ
ซูเปอร์เล็ก
ก็เลย
เอ้ยแต่นั้น Ducati นะ
ใช่แต่
อันนี้ S พัน
ใช่แล้วก็ไป search หาดูไงว่าแบบ Orange S1000RR
มันชื่อ Orange อะไรวะ
ก็คือก็ไป search ใน Google โง่ๆเนี่ยพี่อยากได้สีส้มเว้ยแล้วแม่งแบบ
เออ อ่า
ไม่มีแล้วมีแบบ Orange มาแล้วก็ขึ้นว่าทีมไรเดอร์ก็เป็นของทีมไรเดอร์เขาที่ผมไปเอามาแปลง
ทีมไรเดอร์เป็นของรถ
S พันครับเป็น S พันที่
อ๋อ S พัน
fairing เป็นไฟเบอร์สนาม
แต่คือจริงๆอ่ะชอบจากซูเปอร์เล็กของ Ducati
ใช่ชอบสีเขาครับ
ใช่ไหม แสดงว่าชอบซูเปอร์เล็กของ Ducati ตอนโฉม1199แน่เลย
น่าจะใช่ครับพี่
หนึ่งเพราะสีเนี้ยทุกคนมันจะคล้ายๆซูเปอร์เล็ก1199นะ อ่ะฮะแล้วก็เป็นไปคาดลายแบบจริงๆแล้วคันนี้มันก็มีความคล้ายคลึงที่แบบว่าเหมือนกับรถของเราอยู่นะทุกคนแบบว่าสีส้มๆอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้ศึกษา Ducati เลย
ค่อนข้างเด่นนิดนึงนะแล้วทำอะไรไปบ้างครับกับคันนี้
อันนี้ก็ของ
ใส่ยาง Pirelli ด้วยเหรอฮะ
อุ้ยไม่ใช่พี่
เอ้าแล้วติดยาง
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
อ๋อโอเคโอเค
โอเคพี่
อ่าทำอะไรไปบ้างเอาแบบคร่าวๆขำๆ
ครับผม ขำๆคร่าวๆก็ มีท่อฟูของแอโร่ครับ
aero เสียงพอปะเสียงพอไหม
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก็ได้ครับพี่
โอเคจัดไป
แล้วก็มีพวกจมูกคาร์บอนชิวเมจิคอลทั่วไปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยมานั่งดู
อ่าฮะ เราออกมานานหรือยังครับ
นานแล้วพี่
ก่อนหน้านี้ขับอะไรมา
650ครับ
650
ครับ CBR 650
แล้วก่อน 650 นะ ขี่จักรยาน
MX พี่ คันเล็กๆ
MSX Honda
Honda MX คันเล็กๆใช่พี่
อ่าฮะแล้วก็เป็น650 แล้วก็ต่างมาเป็น S พันก็ถือว่าแบบ step 125 650แล้วก็มาเป็นตัวพัน
ครับผม
ขี่มานานยังครับ S พัน
ได้ประมาณปีนิดๆแล้วครับ
ปีนิดๆใช่ไหมแล้วเราเป็นเฟชชี่เหมือนกัน
ไม่ใช่ครับ
เฟชชี่นี่รหัสปีนี้ต้องเป็นรหัส6 6อะไร
63พี่
63ใช่ป่ะ
1631ก็
163ใช่ป่ะ
163ครับใช่ใช่
163อ๋อคือมองเทพเนี่ยคือเหมือนกับว่ารหัสตามปีมันจะอยู่3ตัวหน้า163อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะชัวร์
น่าจะใช่น่าจะชัวร์
ครับก็ประมาณนี้แบบว่าโอ้โหใส่มีนี่ด้วย cable wolf ด้วยนะครับ ใช่ไหมเขาเรียก cable wolf ป่าวะ
ใช่ใช่เคเบิลวูฟครับ
เออการลอยถัง
แล้วก็
cable wolf นะ
มี
สีแม่งแสบมากอะ
อะไรวะเกียร์ยง
เกียร์โยงแล้วก็มีอะไรนะ
<laughs> เกียร์ยง
ไอ้ครอบเฟรม
ก็เฟรมครับ
ครอบเฟรมนะ แบบว่าถือว่าเจ็บๆคันนี้
โอ้ ก็ปกติริม
ขับแล้วเป็นไงครับคันนี้
ก็ตอนแรก
รู้สึกไงบ้างต่างกับ650เยอะเปล่า
ต่างเยอะไหมเรื่องระบบความปลอดภัยมันก็ต่างเยอะครับแต่ว่ากำลังมันก็สูงกว่า
นะฮะ สูงกว่าใช่ไหม
ปลอดภัยกว่าครับมันเข้าง่ายเข้าเลนเข้าอะไร
อ๋ออ่ะฮะผมอะเรื่องรถแบบผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ผมอยากแบบว่ารู้ story แบบเคยมีแบบว่า เหตุการณ์แบบฮาๆกับรถคันนี้บ้างไหมแบบว่าแบบ ที่เราจดจำกับรถคันเนี้ยมีไหม
ที่เราจดจำกับรถคันนี้
เพื่อนขำอ่ะเพื่อนขำเพื่อนขำ
คือ ช่างเนี่ยแหละ
อ่า
ผมเพิ่งไปทำสีเนี่ยเขาก็เลยบอกมาว่าอย่าออกข่าวนะ เดี๋ยวไม่มันเด่นนะสีเนี่ยไม่ก็แบบไปที่ไหนก็รู้นะแบบ
อ๋อ คือช่างเขาบอกว่า
ไปรับเด็กไม่ได้พี่
เออรับเด็กไม่ได้
ใช่
คือจริงๆคือก็ต้องรับชะตากรรมคือแบบว่าขับสีนี้คือมึงห้ามมีเด็กเลย
<laughs> ไปคันอื่นดิพี่
ใช่ไหม
VCX ก็มี
อ๋อเอา PCX ไปรับแทนเอ้ยวันนี้เมียมาเปล่าวะ
ใช่พี่ มาพี่อย่าไปบอกมัน
โอเคโอเคโอเคก็คือเท่ากับว่าคือเหมือนแบบว่าช่างเขาบอกว่าเฮ้ยมึงทำลายนี้ไปเนี่ยอย่าไปรับเด็ก
ใช่ใช่ใช่พี่
เพราะถ้ารับเด็กปุ๊บโดนแน่นอน
เขาจำได้แน่นอน
โอเคทุกคนก็จำชื่อไว้นะครับนิ้งนะครับถ้าเห็นรถคันนี้แล้วแบบคนซ้อนมีผู้หญิงอะไรก็ส่งมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะส่งฟ้องแฟนมันนะครับ โอเคประมาณนี้กับรถนิ้งนะที่แบบว่าเรียกว่าสีแสบตาที่แบบว่าเป็นสไตล์เรา
ครับ ครับ
เจอกันทักได้อยู่แถวนี้ใช่ป่ะมองเทพ
ใช่ทักได้หมดเลยครับ
อ่าฮะโอเคจัดไปขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูอีกคนนึงทุกคนสุดหล่อของเรานี่เองนะครับ
ZX6 พี่
ZX6 นะครับ High List ใช่ไหม
ใช่ครับ
High List มีชื่อแบบชื่อเล่นๆไหม
ไฮริสไฮริส
ก็เหมือนเดิมแหละ
ไฮริสแหละพี่เหมือนเดิมแหละไม่มีชื่อไหน
ก็เหมือนเดิม โอเคอันนี้ ZX6 นะ
ใช่พี่
ก่อนหน้านี้ขับอะไรมาครับ High List
เอาตั้งแต่แรกเลยป่ะครับก็
ตั้งแต่เกิดเลยดีกว่า
ตั้งแต่เกิดเลยดีกว่าถ้าตั้งแต่เกิดก็พี่รู้จักมังกี้ไหม Honda Monkey
รู้จักลิง
ช่วง6 ขวบ แล้วก็ไอ้วิบาก
คือมังกี้นี่ขับตั้งแต่6 ขวบ
ใช่พี่แล้วก็วิบาก50ซีซี
วิบากแสดงว่าเป็นสายแบบพวก
แล้ว
Enduro ด้วย
ใช่ฮะแต่ว่าชอบขโมยออกไปตั้งแต่เด็กเลยพี่ออกไปขี่ข้างนอก
อ๋อ ขโมยแบบขโมยขี่เล่น
แล้วทีเนี้ยผมไปล้มในป่าก็เลยไม่ได้ขี่จนไปปั่นจักรยานเทอร์โบพี่
อ่า อ่า
พักใหญ่เลย
อ่าฮะ
แล้วก็ไป ATV
อ่า
แล้วก็พอไป ATV เสร็จปุ๊บ
เฮ้ย รถบ้านมึงเยอะจังวะ
เยอะพี่แต่ขายหมดแล้วนะ
อ๋อ
แล้วพอไป ATV เสร็จปุ๊บพอคราวเนี้ยจะมาถึงช่วงที่ผมจะได้ขี่คาร์ทแล้วใช่ไหม รถมีคาร์ท
รถมีคลัตช์
เพราะว่าตอนแรกแม่ผมอ่ะไม่ให้ขี่
คืออันนี้ยังไม่เข้าเรื่อง ZX เลยใช่ป่ะ
ใช่พี่ยังไม่เข้าเรื่อง ZX เลย
อ๋อโอเคโอเคต่อ
ก็คือผมก็ ยังขี่คาร์ทไม่ได้เนี่ยแหละตอนแรกก็บอกว่าจะไม่ขี่มอไซค์แล้วบอกพ่อ
อ่ะ
แต่พอทีเนี้ยมีรุ่นพี่ที่บ้านอ่ะเขาให้มอไซค์ทิ้งไว้
อ่ารุ่นอะไรครับ
ก็เลยอันนั้นเป็นคีเวย์พี่คีเวทรงคล้ายๆวิบากรถเกาหลีแหละ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขาก็ทิ้งคันนั้นไว้ให้ผมเลยจนผมเอาไปลองจนเป็นแล้วก็ได้ออก
อืม
พี่รู้จัก D Tracker ไหม D Tracker 150
ดีเทคเกอร์ก็รู้จักก็ยังไม่เข้า ZX อยู่ดี
แล้ว ใช่ฮะแล้วพอ D Tracker 150ก็ไป
โอเคต่อ
CBR 150
CBR 105คือ D-Tracker ก่อน
ใช่ครับ
D-Tracker นี่150 cc ป่ะ
ใช่พี่
อ่าแล้วก็
แล้วก็ไป CBR 150 cc
CBR 150 อ่า
แล้วก็ไปข้ามไป650เลย
650
ใช่ฮะ
แล้วก็
CB 650นะพี่ 650F
CB ก็ Naked
ใช่ครับแล้วก็พอขาย
อ่าฮะ
naked ผมก็ไปขี่วิบาก
อ่า
ในสนามนี่แหละฮะสนามมอเตอร์คอร์สขี่ CRF 250ก่อน
อ่า อ่า อ่าฮะ
ไอตัว Double R แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรนะพี่รู้จัก KTM 250 SX ไหมเป็น2จังหวะ
รู้จักรู้จัก เอาไม่รู้จักละ
2 จังหวะ
รู้จัก KTM
ใช่ฮะ KTM 2จังหวะแต่เป็นรถสูตร
คืออันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าเรื่อง ZX อยู่ดี
ใช่พี่แล้วพอทีเนี้ยพอผมมาอยู่ช่วงมาอยู่มองเทพเนี่ยผมก็เอา
อ่า
D-Tracker มาใช้ใช่ไหม
อ่า
แล้วจะเห็นพวกเขาขี่กันวนไปวนมาไอเราขี่ D-Tracker
คือ D-Tracker ตอนนี้ก็ยังอยู่
D-Tracker ตอนนี้อยู่เกาะเสม็ดครับพี่
อ้าวแล้วเราเป็นคนที่ไหนอะ
คนที่ระยองฮะคนระยอง
อ๋อเป็นคนระยอง
ใช่
หญิงเยอะไหมที่ระยองแบบว่ามีหญิง
หญิงระยองเหรอพี่
อยู่ระยองไหมนี่ก่ะ
มีพี่ทุกที่มีผู้หญิงหมด
มีฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่ามีหญิงแบบว่า
อ๋อสาว
เออสาว
ไม่มีแล้วครับตอนนี้ผมอยู่กับแฟนผมคนเดียวแฟนผมอยู่พัทยาพี่
เฮ้ย อ้าวแล้วที่นี่อ่ะ
ที่นี่ก็แฟนก็มาเรียนด้วยกันอยู่ที่เนี่ยแหละพี่
โอ้จบเลย
ตามนั้น
โอเคต่อ
มีแฟนแล้วมีหญิงไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็มาเป็น ZX ที่มองเทพ
ใช่ครับ ZX ที่มองเทพ
อ่าฮะ
แล้วก็คันนี้ก็ผมออกมาวันที่3มกราปีที่แล้ว
โอ้บอกรายละเอียดหมดครบทุกจุดนะ
จำวันที่ได้เลยพี่
เออ3 มกรา
ก็คือ
คือมันเป็น first impression ของเราใช่ไหมแบบว่ารถคันนี้เราออกมาเมื่อไหร่แบบเอ้ยความทรงจำอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขี่มาพักใหญ่แล้วแบบคิดถึง
อือฮึ
Bigbike มาก
อ่า
ก็เลยได้ออกมา
คือก่อนหน้านี้เราก็ขี่แบบ CB 650 D-Tracker
ใช่ครับแบบวนไปวนมาแต่ยังไม่เคยแตะสปอร์ตนะคันนี้คือสปอร์ตคันแรกจริง
ATV แต่ดูแนวเราที่แบบตั้งแต่เล่ามาคือแบบแนวเราแม่งแบบเป็นสายพวก extreme
ๆครับใช่ผมชอบ
ใช่ไหม
extreme มาก
อ่าฮะ
พอมาคันเนี้ยวันแรกพ่อเขาไม่ให้มาใช้ที่กรุงเทพไงพี่เขาบอกว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม อ่า
run-in 1,000 โลก่อน
อ่า
ทีเนี้ยผมก็เลยโอเคจัดไปพ่อผมก็ขี่ไปกลับจันทร์เนี่ยไปกลับจันทร์อยู่อันนี้
รีบ รีบเลยรีบให้ 1,000 โลก่อนเลย
ใช่พี่
อ่าฮะก็
ก็คือวันเดียว1,000 โลเลย
วันเดียว
ใช่พี่ขี่ไปกลับจันทร์เนี่ยแหละไปกลับไปกลับแต่ไม่ถึงพันโล
วันเดียวขี่1,000 โลเลยเหรอ จริงว่าวันเดียวพันโลพันโลนี่แม่งเหมือนไป
ตีไป 2 วันดีกว่า
2 วันก็วันละ400
ใช่พี่
เหมือนไปนครสวรรค์ประมาณนครสวรรค์กว่าๆกูก็ไม่รู้ <laughs> อ่าฮะก็คือถือว่าเยอะอยู่นะวันละ400 โลอ่ะก็คือเหมือนเรารีบเพื่อที่จะให้
ใช่ ถือว่าเยอะอยู่ เพราะว่า
run-in แล้วให้รถมานี่
คือ ใช่อยากมานี่มาก
อ่าฮะก็คือเอามานี่พอเอามานี่แล้วไงต่อ
ก็ได้มาเจอเพื่อนๆที่มองเทพเนี่ยแหละพี่เขาก็จะมีหลากหลายกลุ่มใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่มีแบบหลายคัน
ตอนแรกผมก็จะเจอผมอะตอนแรกขี่คนเดียวเลยแล้วผมก็แบบเชี่ยทำไงถึงจะมีเพื่อนขี่ว่าผมก็วนมาจอดตรงเนี้ย3-4รอบตรงเขาเรียกว่าอะไรทะเลสาบหลังมอ
อ่า อ่า อ่าทะเลสาบหลังมอเป็นจุดรวมที่แบบว่า
ใช่พี่
Bigbike พวก Bigbike มอกรุงเทพเนี่ย
เขาจะชอบมานั่งกัน
จะชอบมานั่งคุยกัน
แล้วทีเนี้ย
แหล่ง meeting
ผมก็จะไปเจอคนนึงก่อนเขาขี่ Z9
ใช้ 900
แล้วผมก็ทักเขาแล้วเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักกับพวกพี่ๆกลุ่ม BU
อ่า
แล้วไอ้วันที่ผมมารู้จักอ่ะผมได้เจอเพื่อนขี่ S1000
อ่าฮะ
แล้วก็ไปกับเพื่อนคนนั้นแหละไปเจอกลุ่มสายบันเทิง
อ่า
ก็ไปขี่กับพี่ๆเขาก็
story เรายาวมากเลยนะ
พี่เขาพาไปไกลมากพี่
อ่า
พาไปแบบ ยันเพชรบูรณ์ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยท่อก็หลุดท่อไปหลุดอยู่เพชรบูรณ์
ท่อหลุดด้วย เออ
ผมไม่ได้ใส่ของแท้พี่ผมใส่เหมือนผมรีบเพราะอยากเปลี่ยนตามพี่เขาก็จะเป็น
อ่าอ่า อ่าอ่าใช้เอางะใช้งานได้
ไทเทแล้วทีเนี้ย
อ่า อ่า
เขาพี่เห็นตรงนี้ใช่ไหมที่มันใหญ่ๆเลยเนี่ยผมไปซ่อมที่ร้านฟิกมา
อ่าอ่า ไหน อ๋ออ่า
คือตอนแรกก็ไปเชื่อมไปหาทางแก้อยู่ที่นู่นที่เพชรบูรณ์แล้วเขาไม่มีไทเทก็เขาก็ยัดอะไรมาให้ไม่รู้
อืม อ่าฮะ อ๋อ
จนเขาซ่อมตอนเนี้ยโอเคแล้วพี่ perfect แล้ว
อ๋อ perfect แล้ว
ใช่ฮะ
อันนี้ก็คือเป็น แบบว่ากว่าจะมาถึง
ตอนที่
ZX ได้ แล้วก็ขับรถแบบเจอที่มอเพื่อนที่มอกรุงเทพ
ใช่พี่ แล้วก็พาไปเจอหลายอย่างเลย
มันไหมตั้งแต่แบบว่าเอ้ย
ก็
อยู่มาอยู่มอกรุงเทพแล้วแบบ
มันนะเจอคนหลากหลายรูปแบบ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่าแล้วผมถามอีกนิดนึงนะไฟหน้าหายไปไหน
ไฟหน้าอันเนี้ยไฟหน้าผมไป รื้อรถทั้งคันเลยผมซื้อแฟริ่งสนามมาจาก
อ่า คือนี่ขับแบบไม่มีไฟหน้า
คือตอนนี้ผมจะขับช่วงนี้ผมไม่ค่อยขับผมจะขับแค่ช่วงกลางวัน
อ๋อคือจริงๆอันนี้คือไม่ดีนะทุกคนแบบว่า
แล้วก็ ใช่
คือต้องใส่ไฟหน้าให้มันถูกต้องใช่ไหมเพราะว่าขับตอนคืนอันตรายแต่นี้ก็คือเหมือนแบบเพราะอะไร
ใช่ฮะ เพราะว่าผมทำน็อตหายพี่ตอนประกอบรถ
คือรื้อออกมาเอง
ใช่แต่ผมก็ save ไว้หมดนะทุกถุงผมจะเก็บน็อตเป็นถุงๆใช่ไหมจะได้ใส่ถูกแต่ผมดันไม่แปะว่าเป็นน็อตส่วนไหน
อ่า อ่า
แล้วทีนี้มันหายไปสองชิ้นน็อตช่วงด้านบน
อ๋อ ก็เลยยึดไม่ได้ ปกติคนเวลารื้อรถแล้วอ่ะรื้อออกมาน็อตมันจะเหลือเฮ้ยแม่งญี่ปุ่นทำมาเกิน
ใช่ฮะ
แต่อันนี้ญี่ปุ่นทำขาด
<laughs> อันนี้ขาดไปสองตัวพี่
ก็เลยแบบว่าไม่ได้ใส่ไฟหน้า
ใช่ครับ
ก็คือ เห็นเราแบบตอนที่ขับมาเมื่อกี้ขับมาเจอพี่พี่เห็นแบบตอนเราแบบเทโค้งอะไรเงี้ยแบบเฮ้ย
คือ ครับ
คือแบบดูเหมือนไม่ใช่แบบว่าคน ที่ขับรถเพิ่งขับรถอะไรเงี้ย
ใช่ผม
คือรู้แล้วว่าชอบ extreme
แนะนำคือผมขี่มานานแล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ
แต่ผมอ่ะจะไปเข้าช่วงแรกๆผมไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็จะไปเข้าพวกคอร์
ขอเรียน
สเรียนของ Honda Big Bike ที่เขาแถมมากับ CB
อ่า
ก็ผมเข้า
เพิ่มทักษะ
Beginner ก่อนแล้วก็ไป Advanced Course เนี่ยที่ผมชอบที่สุดเลย
เพิ่มทักษะ อืม
แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆระยอง Bigbike เป็นลูกเจ้าของ
อือฮึ อืม
เขาก็พาผมไปเป็น safety marshal อะฮะ
มาแชลเหมือน
เป็นเด็กโบกธงข้างสนามพีระเซอร์กิต ของงาน Pirelli Track Day ผมก็ช่วงที่เขาเลิกขี่กันผมก็เอา
อ๋อ
CB ผมเนี่ยแหละไปแอบขี่อยู่ในสนาม
อ๋อก็คือเริ่มจากชอบจริงๆนะคือมึงไปถึงจุดที่มึงโบกธงข้างสนามได้เนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะโชคดีด้วยที่เจอเพื่อนด้วยไงพี่พาไป
แล้วแบบได้เจอหลายหลายประสบการณ์ใช่ไหมและได้ข่าวแบบเอ้ยไปลงวันเมกเลสด้วย
ใช่ฮะ ใช่วัน Make Race ของยามาฮ่าที่พัทยาที่เขาจัดกันไว้นานมากแล้ว
อ่าหลายปีละ
ก็คือ น่าจะช่วงที่ R15 ออกมาแรกๆนะ
อ่าฮะ
ก็คือตอนนั้นก็ผมก็อยากขี่ในสนามไงแต่เราไม่มีงบ ไม่มีตังค์และที่นู่นอ่ะเพื่อนเขาชวนไป
อ๋อ เออ เออ
เขามีทั้งชุดให้มีทั้ง เขาเรียกว่าอะไรมอไซค์ให้ล้มเขาก็ไม่ว่านะพี่
ล้มแล้วล้มไหม
ล้มพี่ล้มแล้วก็รู้สึกว่าทำคนอื่นล้มไปด้วย
ล้มเหรอ อ๋อเหรอ
แต่ก็ขอโทษกันหมดเลยตรงนั้น
อ๋อก็คือล้มในสนามแบบเอ้ยก็ขอโทษขอโพยกัน
ใช่ครับเหมือนไปเป็นประสบการณ์ของเราด้วย
ประสบการณ์ก็คือเขาให้ชุดมาให้รถมามึงทำล้มหมดเลย
ก็ทำล้มครั้งหนึ่งแต่อีกรอบหนึ่งไม่ล้ม
อ๋อ
ทำล้มรอบแรกที่ลงพี่
อ๋ออ่ะเฟี้ยวถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรา
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
นั่นแหละ
โอเคประมาณนี้นะกับ story ไหนลองสตาร์ทแบบว่า นิ้งลองให้นิ้งสตาร์ทให้ก่อนขอฟังของเสียงนิ้งก่อน
ได้ครับ เดี๋ยวให้นิ้งก่อน
แบบว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ฟังเลยแบบเดี๋ยวช่วงนี้แบบว่าเวลารีวิวคือชอบลืม
ลืมสตาร์ทหลังแล้วพี่
ใช่
แล้วคนก็ทวงใช่ไหม
แล้วคน ใช่คนทวงตลอดเลย
นี่ถ้า aero ไม่รู้ว่า
อันนี้คือเป็น aero คือเสียงอะต้องบอกก่อน
มัน
ก่อนฟังคือเสียงมันจะไม่ใช่แบบ
อันนี้คือ servo พัง
อ๋ออันนี้ servo พัง
ใช่พี่
แล้วมันจะเป็นยังไง
ก็ไม่มีอะไรพี่เดี๋ยวมันพอมันพังสนิทมันก็จะหายไปเองครับผม
มันก็ไม่ได้ใช้ดิถูกป่ะ
ใช่ไม่ได้ใช้พี่
เสียงก็เป็นปกติ
คือปกติคือ ขอดับเครื่องก่อนนะครับ ก็ปกติรถอะถ้าจะเป็นพอถึงรอบเนี่ย servo มันก็จะเปิดเองให้อากาศออกเพิ่มขึ้น
เออ
เพื่อที่แบบ เป็นมาตรฐานไอเสียของประเทศเราอะที่
อ่าอ๋อ
ห้ามเกินพอมันเกินปุ๊บ มันก็ดังดังมาด้วยเสียงก็ นั่นแหละเรื่องท่อของเดิมที่มันเบาๆเพราะอย่างนี้แหละ
โอเค
ครับผม
ประมาณนี้กับท่อ aero นะครับ
คันนี้ผม ท่อ SC เก๊พี่ SC
SC เก
แต่เป็นไทเทนะฮะ
ไทเท
แล้วก็
เขาบอกว่า ตั้งรอบได้นี่พี่
คือ
อ๋อ ZX6 มันตั้งรอบได้
เซตหกตั้งรอบได้อยู่เงี้ยทั้งวันอ่ะผมเห็นเขาเติมมาเสร็จก็ ทั้งวันอ่ะพี่อยู่เงี้ย ปรับรอบไม่ชินมือไง
อ้าวเหรอมันปรับรอบได้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่พี่รอบเดิมๆจากโรงงานจะอยู่แบบ1,500อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่พี่สังเกตดูเห็นไหมนั่น
ไหน
ใช่ฮะ
มีเยอะ
อันนี้คือมันมีให้เหรอ
เขามีให้เดิมๆเลยนะพี่จากโรงงานเลย
มีให้ตั้งแต่ตอนออกรถ
จริง
อ่าฮะ
ก็คือ
คืออันนี้นะ นี่
ผม อยากมีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ S1000อะที่
อืม
ที่มันหอบๆเหรอ
อืม
มันขี่เองอะ
อ๋อ
cruise control
cruise control
อ่า
ไอเราไม่มีก็ใช้แบบมือปรับแล้วก็ตั้งรอบสูงๆไว้แล้วก็ปรับเกียร์เอา
ปรับตอนขับเหรอ
ใช่พี่
เหี้ย
แต่ว่าผมพอเขาเรียกว่าอะไรอะมีสติผมปรับคืนได้
อ๋อ
ปรับกลับที่เดิมได้
แล้วถ้าไม่มีสติอ่ะ
ถ้าคนไม่เคยทำก็อาจ จะตกใจหน่อยเครื่องมันจะดังๆก็คือต้องกำคลัตช์แล้วดับเครื่องก็พอ
อ๋อแต่คือมันมีมาให้อยู่แล้ว อ๋อโอเคไหนขอฟังเสียงหน่อยเร็ว
อันนี้ผมเปลี่ยนกรองอากาศด้วยนะฮะ
จริงเหรอกรองอากาศด้วย
ใช่ครับของ BMC ท่อกรอง
ท่อกรอง BMC อุ้ยแบรนด์นี้เขาดี
ก็คือตอนแรกท่อมันเป็นอีกเสียงหนึ่งเลยพอผมเปลี่ยนกรองมันเสียงรู้สึกเร้าใจขึ้น
เร้าใจขึ้นอากาศถ่ายเทดีขึ้น
ใช่พี่
ไหนลองเร่งรอบให้ดูหน่อย นี่เบา
ใช่ฮะถ้าจากโรงงานจะเท่านี้
อ๋อ
1,500
อันนี้โรงงาน ไอ้เหี้ย ประมาณนี้กับรถ2คันนี้นะครับยังไงต้องขอบคุณไฮลิสกับนิ้งมากๆโอเคขอบคุณมากนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแบบว่า
ครับสวัสดีครับ
story คร่าวๆนะครับศิษย์พี่มาหาศิษย์น้องนะแบบว่าขับ Bigbike กันก็แวะมาหากันทักทายกันปกตินะทุกคนก็คลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะให้ดูของคนนี้นะครับนี่น้องนนท์นะครับกับ S1000 คันนี้นะ นี่อย่างหล่อก็ ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดไลค์เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันหนึ่งที่แบบว่าสุดจัดประหลัดบอกเข้าตากรรมการเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย